ค่ะ ขอบคุณพี่ๆเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับขอบคุณทุกความรักทุกแห่งใจพี่น้องเข้าเอาอำลาพาจากพี่น้องเนาะไปอยู่ในที่ใช่ผู้ไปในที่โชคขอบคุณงานการแสดงในฤดูกาลปีที่8โอกาสหน้าหวังมาที่หน้าคงจะได้มีโอกาสนำผลงานการแสดงมากราบมาไหว้พี่น้องอีกครั้งต่อๆไปครับ หมอลำใจเกินร้อยทำการแสดงใจไกลไกลมองได้พี่น้องเข้าเดินทางไปแน่ใจคือเก่าเด้อบ่ให้พี่น้องเขาลืมหมอลำใจเกินร้อยเด้ขอบคุณของพี่น้องขอบคุณของคณะเจ้าภาพหมอลำใจเกินร้อยก็ที่บ่มีมือลืม อำลาพาจากพี่น้องครับพี่น้องเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพอากาศหนาวแล้วดูแลสุขภาพเจ้าของใหญ่เป็นหวัดเป็นไอเป็นไข้ สำหรับคำคืนมือนี้ของข้าพเจ้าโชคดีสวัสดีพี่น้องทุกคนครับ
สวัสดีครับพี่น้องเตยล่าเรียบร้อยแล้วกิจวัตรประจำวันของทีมงานใจเกินร้อยหลังจากที่เตยล่าและกวาดขยะอันนี้ทีมอย่างนี้ ทีมเสียบขนครับเพิ่นกสิถือไม้กวาดมากวาดให้เจ้าภาพสูงงานเลยพี่น้องกวาดขยะต้อมกันเป็นกองเป็นกองไว้จังซี่เดี๋ยวเจ้าภาพก็สิมาเก็บครับ เตยล่าเรียบร้อยแล้วก็เมียนสิ่งเมียนของให้เจ้าภาพ นะครับเพิ่นก็สิเก็บผ้ากันเก็บกวาดขยะมากองต้อมไว้เพื่อที่สิให้เจ้าภาพเพิ่นมาเก็บได้ง่ายๆนะครับ ทีมชุดกับแม่ครัวครับ เอาบุญน้ำเพิ่นพร้อม มนุษย์ไปเก็บของกันเด้อพี่น้องไปหนึ่งเข่าก่อนปนีไฟใหม่เหมาะแล้ว เอาลาไปก่อนเจอกันที่อำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมินะครับบ๊ายบายครับ ตามไปชัยภูมิครับ ไก่โพด <laughs> บ๊ายบายเด้อแม่ ม่วนบ่แม่ มาตามไปอีกมื้อนี้
จ้าจ้า
มาแต่ใส่นี่ มายังตลาดกาฬสินธุ์ ไล่สดจากเพจคณะได้นี่ คน
เดี๋ยววันที่23เจอกันอีก
21บ่ไปดีกฐินบ้านซ้อกระนวนขอนแก่นนิดนึงไหม โอ้ถ่ายอยู่ยังตลาดคือเก่าเอาแม่บ๊ายบายครับ ไปแล้วพี่น้องบ๊ายบายครับ